กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องบ้องไปและเพื่อนเบิร์ดทุกคนเนาะวันนี้พบกับไทเฮาสองไอ้น้องเนาะ
กราบสบายดี
สาวขันทะลีสาวผู้ไทยกับ หมีน้อยสาวผู้ไทย
มีเนาะ
ให้เมนูเพื่อเฮากินวันนี้นะ
มื้อนี้เฮาก็มากินเมนูตำข้าวปุ้นเนาะพี่น้อง
เออ
ผักเฮาก็มีผักสลัดมะแตงแล้วก็มะโถผู้เนาะพี่น้องเนาะมาเด้อพี่น้องเด้อ อากาศ
มา
ตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ย
ตอนค่ำพอมืดแล้วเนาะพี่น้อง
กินกับข้าวเหนียวเนี่ยพี่น้องเอ้ย
น้องมีเพิ่นกินกับข้าวนะเพิ่นว่าเยอะข้าว มาลงมือกินกันเลยพี่น้อง
ลงมือเลยเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ
เฮาสายพักเนาะมากัด
เป็นแต่แซ่บขนาดเนาะ
ม้วนๆเฮาไปคำใหญ่ๆแล้วเนาะ มันยังแซ่บ เรื่อง
กินกับผักพี่น้อง
มาเลยพี่น้องเด้อ กินต่างข้าวแรงนะทุกคน จะไปห้องน้ำ
โอ้โห
เส้นเหนียวนุ่มนะทุกคน อัน ข้าวปุ้นบีบซื้อมาแต่ตลาด นี่แม่นเนาะซื้ออยู่บ้านพักขยะนี่อุ้ยไฟดับ
ไม่ได้ไม่ใช่เลย
ทอดอ่ะ
มีเรื่องได้ ได้ทอดได้ไหม
ทอดสารเซฟเอามัน ไฟดับพี่น้อง
มากินต่อเนาะพี่น้องเนาะกินนี่เพราะเอิ้นเธอไปใต้ไผ่เนาะพี่น้องเนาะ
ไผ่นี้กับไผ่ดับกับบี้โซนเนาะย่ำกินย่ำกินเลย
แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยคันนารีเฮาตำ
เดี๋ยวไปแซ่บไปแล้วนะ เพื่อจะก้าวไม่ชอบนี้นะหรอ เส้นกระปุนมัน ได้การ ไฟดับอยู่นี่ กลางเว้นไม่ได้เวลาให้คลิปเนาะพี่น้อง มาลุยกลางคืนเลย มามา
อืมต่อแซ่บ
ของมีบ่จังว่าจะกินนะ
เราก็ไปถามนะ
ตำข้าวปุ้นสิหมดก่อนเนาะพี่น้อง ตำน้อยไม่ได้ตำเพื่อน้องหมีเพราะว่าไม่ได้ถามเพื่อนว่าเพื่อนละกินน้ำบอลนะ
กินไม่ไว้บางคนจ้ะ
พอดีเนาะกินพอดียาเยอะบ่แล้วก็ จงท้องไว้กินพันข้าวปุ้นต่อเนาะพี่น้อง
ไม่ฮดเลยมาแต่มันไม่มี ก็ไม่ฮดได้จังการที่ยา
ตอนนี้กินตำข้าวปุ้นเนาะพี่น้อง
ทางเขามีได้
อีกจักน้อยเนี่ยกิน พันข้าวปุ้นต่อ
กินหลายขนาดเนาะ
ใส่กิน กินช้างก็มีเลอกินเซอก็มีย่างพี่น้อง เรียบเนาะ หมดเกลี้ยง
แซ่บขนาดพี่น้อง
รสชาติเผ็ดเผ็ดส้มส้มหวานหวาน กระเทียมมีแม้นกระเทียมดองเลยกระเทียม เป็นโหเลยจำแล้วมากินเนี่ย ตำที่ข้าวปุ้นเป็นโหแล้วแกมันไม่ได้ กินแบบนี้
มาบ่าวว่าคู่พร ผู้เดียว
เล่มเล่ม
ล้างเลยล้างหม้อนะ ล้างแล้วแม่จะแกง ล้างหม้อนะ
อันข้าวเหนียวจ้ำน้ำข้าวปุ้นเนาะ น้ำตำข้าวปุ้น แซ่บ
แล้วพี่ไปไง
เสียงแม่เพิ่นตำแจ่วนะพี่น้อง หมดเกลี้ยงแล้วทุกคนนะ มาเฮานี่สำคัญก็จะได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ขอบใจที่ติดตามรับชม เจอหลายๆ